บอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษของฟอร์ฟันยังไม่พ้นเขตอันตราย เบนไว้จะวางไปทางฝั่งซ้ายก็ยังติดบล็อกอยู่ฮะเขาให้ลูมินิเก้ขึ้นมง เอโต้ดักบอลไม่ได้เกมสวนกลับของคู่แข่ง double touch หนึ่งทีแล้ว stunning จังหวะนี้โอ้โห แซจิโยฝากไปที่เนมา เนตเวด ไหลมาช่องนี้สวยมากครับเอโต้ได้โดนกับปีเตอร์เช็คยิงลูกนี้ก็ติดเซฟของปีเตอร์เช็คแล้วครับโอ้โห ยังดักได้ครับเกมของฟอร์ฟัน เอาจ่ายมาจังหวะนี้ติดบล็อกของคู่แข่งฮะเอาให้ลูมินิเก้ยิงลูกนี้ติดเซฟของโอลิเวอร์คาร์เลยครับ
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1 สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาไต่แรงครับ เกมนี้ FORFUN CHANNEL เจอกับดิวิชั่น1ครับทุกคน โอ้โห ทุกคนอยู่ดิวิชั่นไหนกันแล้ว เม้นบอกกันหน่อยครับ เพิ่งขึ้นดิวิชั่น2มาได้ไม่นานนะ ก็ถูกรับน้องเลยครับทุกคน มาลุ้นกันครับว่าเกมนี้ FORFUN CHANNEL จะผ่านด่านของดิวิชั่น1ไปได้ไหม เกมนี้มาในแผน 4-2-3-1 ครับทุกคน ลายเส้นประมาณนี้ ลายเส้นประมาณนี้อ่ะ ใครอยากจัดก็จัดไปครับ หน้าเป้ายังคงไว้ใจเอโต้ ปีกซ้ายขวาเนย์มาร์เมสซี่ครับ และแผงกองกลางสามประสานแดนกลางยังคงไว้ใจเน็ตเวดเจอราร์ดแล้วก็ปาติกเวล่าครับ แผงกองหลังก็เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมครับ แผงกองหลัง มาดูคู่แข่งกันครับ คู่แข่งมาในแผนยอดนิยมครับ 4-2-2-2 โอ้โห แผนยอดนิยม top rank อันดับหนึ่งของโลกเขาใช้กัน คู่หน้าเอโต้ลูมินิเก้มิดฟิลด์ตัวรุกเฮอร์เนฟเมสซี่มิดฟิลด์ตัวกลางชไนเดอร์คู่กับปาทริกเวล่าครับ ส่วนแบ็กซ้ายขวาใช้อเล็กซโดคอสซาคูต้ายืนกับลิเลียงตุลามเป็นแบ็กสายเกมรับทั้งคู่ครับเซนเตอร์แบ็กคู่กลางใช้บริการเวอร์จิลฟันไดยืนคู่กับเบเดนี่ส่วนผู้รักษาประตูใช้บริการของปีเตอร์เช็คร่างทีมชาติร่างล่าสุดนะ มาเช็คความฟิตของนักเตะกันหน่อยครับแชจินโยฟิตเปียเอาลงแทนคอสซาคูต้านะอ่ะแบ็กซ้ายขวาเป็นแบ็กตัวบุกทั้งหมดนะครับแชจินโยเป็นแบ็กสารพัดประโยชน์ที่เล่นเติมเกมรุกได้ไม่มีหมดครับ ขึ้นได้ลงได้เปิดบอลได้นะ เกมนี้ FORFUN CHANNEL ใส่ชุดสีส้มบุกจากซ้ายไปขวาครับ คู่แข่งมาในเสื้อสีขาวกางเกงดำบุกจากขวาไปซ้ายครับ มาครับเกมเริ่ม เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เกมรุกของ FORFUN CHANNEL เนมาจูเนียฝากไปที่เน็ตเวด จ่ายมาจังหวะนี้ก็ไม่ผ่านฮะอ้าวบอลยังเข้าทางเนตเวด เปิดไปให้เมสซี่ turn หนึ่งทีครับจะ turn ทำไมครับนั่นโดนเทียวไปได้ครับ บอล2ยังเป็นของปาทริกเวล่า เกมรุกของ FORFUN CHANNEL พาเวลเนเวตฝากไปที่เอโต้ เอ้ายังไงครับโดนมาเดนี่ปั๊มบอลมาได้ อูริเฮเนฟเกมรุกของคู่แข่งเอโต้ไหลมาจังหวะนี้เอ้าหลุดไปถึงคาวไอลูมินิเก้ได้ดวลกับโอลิเวอร์คันยิงลูกนี้ก็ 1-0 เลยครับโอ้โหนาทีที่ 9 เองครับทุกคนเอาละครับงานเข้าแล้วครับ นาทีที่ 9 ครับเขาให้ลูมินิเก้ใส่สกอร์ให้กับคู่แข่งไปแล้ว1-0 FORFUN CHANNEL ตามอยู่ฮะ เอาจังหวะนี้เป็นบอลทุ่มของฟอร์ฟัน แต่จินโย ทุ่มเข้ามาก็ ติดเขาให้ลูมินิเก้เอาปั๊มบอลไม่ได้ฮะ บอลสองยังเป็นของคานาวาโลออกขวามา เบนไว้ ฝากไปที่เมสซี่เมสซี่พลิกแล้วยังไงครับโอ้โหโดนปั๊มบอลไม่ได้ครับคอสซากุต้า ไหลมาตรงกลางเกมลุกของคู่แข่งเอ้าปาทิกเวล่าฟาวครับจังหวะนี้ เป็นลูกตั้งเตะของคู่แข่ง เตะโดยเวอร์จิลฟันได้ ยกมาตรงกลางแย่งมงกันอยู่ฮะ บอลสองเป็นของเซเว่นเจลาครับเกมลุกของฟอร์ฟัน นี่มายกมาจังหวะนี้ ยังไม่ผ่านครับ มาเดนี่ เกมของคู่แข่งบอลตรงกลางสนามเซเว่นเจลายังดักได้ เมสซี่อ้าวโดนคอสซากุต้าของคู่แข่งปั๊มมันไม่ได้เกมลุกของคู่แข่ง
Really can't go chasing this game too soon.
ยังไม่ผ่านคานาโล
Any rash decisions now,
ตั้งเกมกันใหม่ที่โอลิเวอร์คาน
they lose it.
ยกมาทางฝั่งขวาทันไหมทันอยู่ฮะเอาโดนฉกไปได้
Loose pass, and they could be in.
จังหวะ นี้แล้วไหลเข้ากลางไปเขาให้ลูมินิเก้แล้วจะยิงลูกนี้ก็โดนดักไว้ได้ครับคานาโล แชจินโยไหลมาตรงกลางปาทิกเวลา
And it's Vieira.
ปั๊มบอลตรงกลางครับบอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษของฟอร์ฟันยังไม่พ้นเขตอันตราย เบนไว้จะวางไปทางฝั่งซ้ายก็ยังติดบล็อกอยู่ฮะเขาให้ลูมินิเก้ขึ้นมง เอโต้ดักบอลไม่ได้เกมสวนกลับของคู่แข่งดับเบิลทัชหนึ่งทีแล้ว stunning จังหวะนี้โอ้โห ติดเซฟของโอลิเวอร์คานฮะยังครับยัง1-0โอ้โห โอลิเวอร์คานครับปฏิเสธลูกยิงของซามูเอลเอโต้ไปได้ ยังเป็นเกมบุกของคู่แข่ง เข้ามาจังหวะนี้จะ stunning ฮะปาบอลไม่ได้ครับเนมา เกมสวนกลับของฟอร์ฟันเซเว่นเจลาดเอ้าโดนปาบอลไม่ได้อูลิเฮเนฟ ติดบอลสองยังเป็นของเนมาเกมของฟอร์ฟันชาแนลแชจินโยไหลมาจังหวะนี้โดนวิลล่าดักไว้ได้เกมของคู่แข่งเมสซี่ จะพลิก โดนปาบอลไม่ได้ครับแชจินโยฝากไปที่เนมา เนตเวดไหลมาช่องนี้สวยมากครับเอโต้ได้โดนกับปีเตอร์เช็คยิงลูกนี้ก็ติดเซฟของปีเตอร์เช็คแล้วครับโอ้โห บอลยังมาเข้าทางของเมสซี่ยกมาก็ยงติดบล็อกอยู่ฮะเป็นลูกเตะมุมของฟอร์ฟาชาแนลโอ้โหถือว่าเป็นลูกยิงที่มีโอกาสเป็นประตูมากที่สุดแล้วนะครับ เมสซี่ วางเข้าไปโดนโขกมาได้ฮะเกมสวนกลับของคู่แข่ง บอลสองยังเป็นของฟอร์ฟาชาแนล อ้าวโดนฉกไว้ได้ฮะอูลิเฮเนฟไหลมาจังหวะนี้ให้กับคายลูมิเก้หลุดเดียวไปแล้วมีแชจินโยเบียดอยู่แชจินโยโอ้โหโดนฉกไว้ได้ฮะแชจินโยเคลียร์ออกมาได้ บอลสองเป็นของฟอร์ฟาชาแนล
Was ultimately thwarted there.
ยังไงครับคานาโลออกทางฝั่งขวามาเวอร์จิลฟาได
Good he took the opportunity to run
แต่มาที่เบนไว้
I'm sure
ฝากไปที่เมสซี่ก็ยังติดอูริเฮเนฟอยู่ครับ เฮเนฟยกมาตรงกลาง บอลสองก็ยังเป็นของฟอร์ฟาชาแนล จ่ายมาจังหวะนี้สเวนเจรัด
Will be 1 minute
ไหลมาให้เนมาจูเนียร์ เนมารอจังหวะนิดนึงแล้วไหลให้แชจินโยยกมาจังหวะนี้เอโต้ขึ้นมงหลุดกรอบออกไปแล้วจานก็เป่านกหวีดหมดเวลาครับครึ่งแรก เป็นอันว่าครึ่งเวลาแรกฟอร์ฟาชาแนลตามหลังคู่แข่งอยู่0-1ครับครองบอล 62-38 ครองบอลเยอะกว่ายิง2เข้ากรอบ1ไม่ได้ประตูครับคู่แข่งยิง2เข้ากรอบ1เป็น1ประตูครับ ไปลุ้นกันต่อครึ่งหลังกันเลยครับ ครึ่งหลัง FORFUN CHANNEL บุก จากขวาไปซ้ายคู่แข่ง
And gets things going for the second half.
บุกจากซ้ายไปขวาเกมรุกของคู่แข่ง
Levallois don't need to press the panic button just yet.
บอลตรงกลาง บอลจังหวะเดียว ครับ
They may have to tweak their
โอ้โหชิง กันจังหวะเดียว
setup first if they don't grab an early goal in this second half.
ยังดักไว้ได้ฮะฟอร์ฟัน
Can't hold back though.
ออกมาทางฝั่งซ้ายเนมาจูเนียร์ ถึงจังหวะรอนิดนึงไหลมาให้เจอราร์ด
Gerrard.
เปลี่ยนแกนไปทางฝั่งขวาครับเบนไวท์
And it's Messi.
เมสซี่ พาเวลเนเวต
It's Nedved.
ฝากไปที่เจอราร์ด
Gerrard.
ไหลมาให้เนมาตัดเข้ากลางแล้วจะยิงลูกนี้ก็โดนฉกไม่ได้ครับลียงตุลามเกมสวนกลับของคู่แข่ง
Here's Neymar. And the counter is on.
เมสซี่ฝากไปที่เอโต้
Eto'o.
โดนฉกไปได้ครับชา จิโย
Well, the idea was a good one. The execution of it not
ต่างเกมกันใหม่ที่โอลิเวอร์คาน
The movement was good, but the pass lacked authority,
ขึ้นเกมทางฝั่งขวาครับเบน ไว้
a cause of mild frustration.
ฝากไปที่ปาทริกเวล่า เน็ตเวต ขึ้นบอลตรงกลางก็ยังไม่ผ่านเวลาของฝ่ายตรงข้ามฮะ
Oh, that's been intercepted. Well, for a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
บอลตรงกลาง ยังดักได้ครับเกมของฟอร์ฟัน
Sergio, what are you thinking?
เอา จ่ายมาจังหวะนี้ติด
Well, the time has arrived to start taking risks.
บล็อกของคู่แข่งฮะเ ขาให้ลูมิเก้ ยิงลูกนี้ติดเซฟของโอลิเวอร์คาร์เลยครับโอ้
He's gone for the The attendance for this match was 71,649.
ไปเสียบอลหน้ากรอบเขตโทษนะฮะอันตรายมากๆครับ ก็ยังดีที่โอลิเวอร์คาร์ยืนตำแหน่งดีครับ บอลทุ่มของคู่แข่ง ทุ่มมาก็ยังไม่ผ่านแชจิโยดักบอลไว้ได้ครับเนมา
Neymar.
สวิตเจอร์ลาดเกมลุกของฟอร์ฟาชเนล
Gerrard. And it's Eto'o.
เอโต ไหลมาให้
And here's Nedved.
เนเวต ดึงจังหวะรอนิดนึงโดนปั๊บไม่ได้ครับ เวอร์จิลฟันได
Again, there's no way through.
ไหลมาช่อง นี้ยังไม่ผ่านแชจิโย
That's been intercepted.
เกมของฟอร์ฟันเอา
Oh, easy pickings there.
ไหลไปก็ ยังไม่ผ่านลียงตูลาม
Messi.
เกมสวนกลับของคู่แข่งบอลจังหวะเดียวครับ เขาให้ลูมินิเก้ฝากไปที่เอโต้จ่ายจังหวะเดียวครับยังไม่ผ่านเบนไว้ เกมสวนกลับของฟอร์ ฟัน
Got to make this nice and quick.
เมสซี่ โดนปั๊มบอลนะ คอสซากุต้าฝากมาตรงกลางฮะ
Sneijder.
บอลเร็วมาก แล้วก็เข้าถึงเมสซี่จ่ายมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านคานาวาโรดักบอลไว้ได้ฮะฟอร์ฟันชาแนล
Messi. Defence. Neymar.
เอาโดนตูลามดักบอลได้อีก
Fiddles it through.
เกมสวนกันไปสวนกันมาฮะ แซจิโยเกมของฟอร์ฟันไหลมาให้เนมา
Serginho. And Neymar.
ตบเข้ากลางไปที่ซิเวนเจ รัด
Here's Gerrard.
จะเล่นกับเนมาครับ
Short changes him with that pass.
โดนดักบอลไว้ได้เอา บอลตรงกลาง คู่แข่งก็จ่ายบอลจังหวะเดียวไหลมาช่องนี้แซจิโยยังดักได้ฮะ
Steers that one through.
เปิดสายก้อยเปลี่ยนแกนไปทางฝั่ง ขวา
They may end up with some regret with this tactic,
เมสซี่ ไหลมาให้เบนไว้ตบ เข้ากลางมาเนตเวด
but you have to admire their commitment to goals.
จ่ายมาบอล2 ยังเป็นของเอโต้ไหลเข้ากลางมาเอ้าหลุดมาที่เบนไว้ครับไหลมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านคอสซากุต้าของคู่แข่งเอ้าจาน
Surely a foul free kick.
เอ้าใครฟาวแล้วครับนั่นโอ้โหไปล้ำหน้าฮะ เป็นล้ำหน้า เดี๋ยวขอเป็นแผนนิดนึงเปลี่ยนแผนนะ โอ้ เช็คความฟิตกันหน่อยเนมาหมดแล้วเมสซี่หมดแล้ว ยิงเวอร์จิลฟันไดนี่แดงเถือดเลยครับ เวอร์จิลฟันไดเล่นไม่ครบ90นาทีถ้าเจอเกมหนักๆไม่เคยเล่นครบ90นาทีเลยทุกคน ประมาณนี้นาทีที่70กว่าหรือ80นี่หมดละ เมสซี่หมดครับฟิลโฟเดนลงไป คานาวาโลก็หมดนะทุกคนเจอราร์ดก็หมดครับโอ้โหเอาใครดีฮะ เกมหนักมากๆครับเกมนี้ วิ่งเยอะมากๆขนาดวีล่ายังเหลือไม่ถึงครึ่งเลยฮะแต่บางคนเขาก็เปลี่ยนออกแล้วนะถ้า stamina ลงเกินครึ่งบางคนเขาก็เปลี่ยนออกแล้วนะครับ เอาลุงลงไปครับ ถ้าเอาแฟรงกี้เดยองลงไปก็ตัวจบสกอร์ก็จะขาดไปนะฮะ เอาลุงลงไปแล้วก็จับไปยืน SS ประมาณนี้10 นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาครับดูซิว่าจะมีโอกาสได้คืนมาสักประตูไหมเป็นประตูตีเสมอก็ยังดีฮะเสมอกับดิวิชั่น1ก็ถือว่าโอเคละ <laughs> เกมตรงกลางสนามฮะ บอล2เป็นของคู่แข่ง เมสซี่ โดนฉกไปได้ครับคานาวโล ฝากไป เวลาตบจังหวะเดียวฮะเนเวต
Well, it's looking like
เขาให้โรมินิเก้ไหลมาให้พาเวลเนตเวตมีช่องจังหวะนี้ยิงแล้วก็โยนเสาเอาโอ้โหเสาฮะ โอ้โดนปั๊บบอลแล้วก็ยังไงฮะ ยังโอ้โหไม่ทันฮะ โอ้โหเนตเวตถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกที่ใกล้เคียงมากๆฮะ ลูกแรกก็คือลูกยิงของเอโต้แล้วติดเซฟของปีเตอร์เชคลูกนี้ชนเสาครับปีเตอร์เชคก็หมดสิทธิ์ไปแล้วนะ โอ้โหปาทิกไปแล้วครับเกมของฟอร์ฟัน
Nedved.
บุกต่อเนตเวตไหลมาให้ซอนฮึงมินโดนปั๊มไม่ได้ครับลียงตุลาม
Now what? Have a simple task to find something sustained now.
เกมสวน กลับของคู่แข่ง ตุลาม ออกมาทางฝั่งขวาเมสซี่
Has been indicated.
เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บเมสซี่กระชากเข้ากรอบเขตโทษแล้วยกจังหวะนี้แชเจโยเคลียร์ไปได้ฮะเอาสไนเดอร์ stunning จังหวะนี้ติดบล็อกของแชเจนโยแล้วฮะโอ้โหแล้วจาก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้
Like the game,
FORFUN CHANNEL ครับ
one that was always on the knife edge until the very final whistle.
แพ้คู่แข่ง ไป 1-0ฮะ โอ้โหถือว่าลุ้นจนนาที
No shortage of endeavour,
สุดท้ายเลยฮะ
at times effervescence, but just one goal to show for all of that.
ลุ้น จนวินาที สุดท้ายครับ โอ้
Your final thoughts,
ไปดูสถิติกันนะฮะ
That's a fairly demanding
ของบอล 59 41 FORFUN CHANNEL ยิง 3 เข้ากรอบ 1 ไม่ได้ประตูครับคู่แข่งยิง 4 เข้ากรอบ 3 เป็น 1 ประตูครับ โอ้โหเกมนี้ต้องถือว่าลุ้นกันหืดจับตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายเลยครับไปดู MVP กันนะฮะ MVP ก็ไม่น่าจะพ้นคนยิงประตู <laughs> ไปฮะไปดู MVP กันหน่อย และ MVP อยู่ที่โอ้โหดูฟาเบโอ คานาวาโลฮะ 7.0 เอาเขาให้ลูมินิเก้ของคู่แข่งครับแน่นอนฮะยิงประตูชัยประตูแรกและประตูเดียวของคู่แข่งแล้วเอาชนะไปได้ครับ1-0เขาให้ลูมินิเก้ 7.5 คะแนนครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิป ฝากทุกคนกด sub กดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามการไต่แรงของ FORFUN CHANNEL ด้วยนะครับคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย